ตะขาบอยู่ไส
ตะขาบหน่อยออกมาจาก สวัสดีค่ะทุกคนจากวันนี้นะคะ เราพาทุกคนมากิน หมากเม่าภูพานที่เขาจะเอาไปเฮ็ดไวน์ ตัวนี้แบบนี้เลย ค่ะ วิธีกินเนาะ หูด กินไหม แบบ
มื้อนี้ท้องฟ้าคือเป็นสีแดง
อือหือ
ไม่กินมันนี้เนาะ
อืม หูดเอา บางคนก็บ่กินเม็ดเนาะ เจ้าบาทนั่นเลย ซึ่งจิต ห้าสิบบาท อือหือ นะจังน้อย
สุดยอดแล้วค่ะ
แซ่บไปแซ่บมัน พูดเลย
อ๋อโต
อืม
อือหือ
อืม
บ่เยี่ยม
โอเค
มาได้ได้ได้ อือหือเห็นเลย เห็นเทวดาตามเขาเมา เวลาที่สมเนาะเขาจะสิบอกว่าเห็น เทวดงเทวดาดูบนฟงบนฟ้าอย่างแบบนี้นะ ถ้ากินเทละเม็ดกะว่าแมน KPP เนาะต้องหุ้ม หมุนแบบนี้ แล้วก็ ลูด อืม นี่นะที่เขาจะเห็ดวายอะนะวายหมักเม่าอะ แต่ก่อนนะมันมีหมักเม่าหมักน้อยๆเคยกินปะตามไฮ่ตามนาเนาะเดี๋ยวนี้เหี่ยวหมดเนาะ อืม
อืม นั่นก็แกะ
เข้ารุดไปแบบ อือหือ
กลืนเลยตะขับหน่อย
แต่ถามหน่อย อืม เอ เอส เอ็ม อาร์ ดีดีได้ อืม มีคนถามว่าน้องทิวมานอนกับนายแล้วเหรอแม่จ้ะเพิ่นมาแล้วเพิ่นเริ่มมาแล้ว แต่เพิ่นก็ยังปรับบ่ได้ปานใดมื้อเว้นมื้อนะครับเนาะ เมื่อวานมาเมื่อนี้เด้อนอนเฮือนบ่ วันนี้สลับจ้ะ อืม รายการจ้ะ เปรี้ยว เพิ่นซื้ออยู่แสนนั่นเนี่ยนะ
หลัก
ใบพัดจะเพิ่นไปหามาจาก
หวาน
ตลาดคับแค่
อ๋อแต่แบบแกะ
อืม หวาน อมเปรี้ยว
เปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวอมหวาน คือมันใหญ่โผล่นะประกาศ
ต้องหูด หูดแล้วก็ตักบ่ หูดลงไปเนี่ย
อืม
อืมแบบนี้ก็ได้นะ มาไหมคะ
เล่นเกมก่อน
ไปสอนนายแอนย่างเนื้อไป
ยังบ่มา
ไปซื้อน้ำแข็งแหน่เฮือนเพิ่นไป สาบาทไปจากสิบบาท สิบบาทจากสาบาท แบบนี้
มันต้องเฮ็ดแจ่วเต็มถาดนี่นะกิน
อ่ะ อืม
ได้กว่าปะ
อืม เพราะว่า มันโดนหมด อืม ให้อีกแต่มันยังหลายเนาะ ป้าจะกินหมดนี่มะนอนใส่มันนี่ อ่านี่มากินส้มแห้งแห้งแล้วก็กินส้ม เอ้า ไอ้ท่าเลยผู้ใดน้ำลายบ่แตกน้ำอายนี่ เป็นไปบ่ได้ เรางามเลย
อืมเนาะมากเลยน้องมด
เหยาะไหม น้องมันเหยาะเหรอ
อร่อยนะคะ เนาะ
มีแต่ขาบอะไรเมื่อกี้นี่นะ
ฮะ ตะขาบอยู่ไส
ตะขาบ ตะขาบหน่อยออกมาจากจุด <laughs> เนาะพูดเนาะ
ใส่ฮะ
ดีแต่ว่าเห็นก่อน
โบ กูจี๊ดเบือ บ่มีพย่อง โอ้น่ากินนะแม่
ใช่ไม่เปรี้ยวนะ
ไม่เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวแบบเปรี้ยวไหม
อืม
เปรี้ยวอมหวานหรือหวานอมเปรี้ยว ฮะ
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว แกไปซื้อใส่แล้วเหรอ
กำลัง ฉันเพิ่งทำต้มไก่ให้มามีเสร็จ มามีอยากกินต้มไก่
จากตัว
ตัวเดียว เขาให้เบอร์
มันแซ่บเนาะ
มันเปรี้ยวได้ขนาดนั้นก็จะเหี่ยว
มันเปรี้ยวอยู่แต่มันก็อร่อย
นะมันแซ่บนะ
อืม อืมเดี๋ยวกัน
ในการในการเฮ็ดกินเด้อเฮ็ดตามเด้อพี่น้องอีกจักหน่อยเราก็สิก้อยผักกระถินเราซื้อกระถินมาถุงหิ้วหนึ่งถุงกิโลหนึ่งอ่ะ
ใช่
ก็ยังข้องใจว่าซื้อมาเฮ็ดหยัง
แล้วอ่อนซ้อน
สองถุงได้
ฮะ
<laughs> ทำน้องโบเลยน้องโบ แรกๆเห็นกองละสิบเอาสองกองย่างไปถุงใหญ่บักใหญ่เลยเอาอีก
ไปบายพาสมันบอกคะเนี่ย เมนูนี้ import จากบายพาสเหรอ
แม่ ใช่โมงครึ่งเนาะออกจากโชว์รูม
อืม ไม่ไปเบิ่งหนังครับ
แม่นบ่ สี่โมงครึ่ง แล้วก็มีคนรับส่งด้วยเนาะ
ฮะ
โตโยต้ามารับส่งไป โรบินสัน แล้วก็มารับก่อนสี่โมงมันบอกแต่ว่าสี่โมงคือยังไม่เสร็จแต่ว่าเขาจะ มันแบบว่าคนขับรถอ่ะ เขาเลิกสี่โมงหรือเปล่าแล้วทีนี้ก็มารับสี่โมงครึ่งเนาะก็ออกมาก็ไปซื้อกล่อง แล้วก็แรกๆว่าสิไปเบิ่งซัปเปอร์รอบจากโมงสี่โมงสี่สิบ
บ่ทัน
ขึ้นไปขึ้นมาถ้าไปรอบสี่โมงสี่สิบมาก็ประมาณสามทุ่ม
ก็เลยเศร้าก่อน
เช้าก็เลยบอกกับหลานว่า รอบหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเสือแขนยาวกับแก้ จังไปเบิ่ง จังไปอีกเทื่อนึง
ตัวละสามเถื่อแล้ว ประคัดเฮาแบบนี้
บ่
อืมไปแล้วนะแอนรอบทุ่มหนึ่งกับท่านแล้วนี่ละมันว่า เป็นเขาอยากเบิ่งหนังได้
แรกๆว่าสิไปเบิ่งโรบินสันน้องโบบอกว่า เนวาดาแปดสิบบาทก็เลยไปเบิ่งเนวาดาดีกว่า
โรบินสันร้อยหก
เออบ่แม่นร้อยซาวเด้อบ่ร้อยหกห้า
อืมแล้วแต่รอบได้ ตอนรอบที่มันเปิดตัวใหม่ๆร้อยหกร้อยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยยี่สิบ เอาเงินที่ไปเบิ่งระเบียบวาทศิลป์นะไปเบิ่ง
เลย
สัปเหร่อ
แล้วก็ไปโรบินสันให้หยังถ่ายสติกเกอร์ย้อนยุคคืออยู่อิมพีเรียลเวิลด์นะ <laughs> ใช่บ่
เข้าใจฮะอยู่ในรถ
<laughs> อยู่ในรถ
แถวถ่ายกับบักไต้ฝุ่นฮะ
เสื้อก็ถ่ายฮะ
สติกเกอร์ได้สีหน้าอะไรวะ
เออของเขาหาเนาะเลือกหาเนาะ
เอาตัวเลือกสีย้อนยุคงามใดอืมได้เป็นวิดีโอนำ
ร้อยหนึ่งแล้ววะ เออ ใช่เคลื่อนไหวภาพเคลื่อนไหว
แน่นภาพนิ่งนำมันน่ารักหรือ
เออ <laughs> นั่นแหละแล้วก็พากันไปคีบตุ๊กตาร้อยหนึ่ง
ได้แหละ
มาได้
เอว่าเราได้เลยเราขีบผู้เดียวมีแต่เราได้เลยอืมถูกมันถูกมันบ่ได้นำแล้ว
ฮะ แล้วมันนี่ภาพไปใส่ฮะ เออนี่แหละ <laughs> โบใส่ของเฮาโบตกเฟรม
ใช่ปะ
โบทัน
เราไปอีกบันนี้
ลบบ่ได้เนาะมันคือมันลบบ่ได้อะมัน มันบ่มักตรงที่แบบว่า ถ่ายแล้วคือเอา <laughs> แบบพยายามเปลี่ยนแว่นเปลี่ยนอย่างในเวลาที่เร็วที่สุดอะนะมันบ่ทัน ซูซิ แล้วก็ไปนั่งกินอยู่ไส
ยังกินอยู่มิสเตอร์โดนัท
สุดเจ้าฮะ
แล้วก็จะแนวหน้าก็เลยซื้อโดนัทกินคนละตอน แล้วก็ไปซื้อน้ำอยู่ไสนะอยู่ไสนะที่หนึ่งแถมหนึ่ง
ไรชะมด
ไรชะมด ให้บักทิวไปซื้อ นายเมนูตัวนี้มันบ่แถม ฟาดไปเลยห้าสิบบาทสองแก้วสี่สิบห้า นั่งกินอยู่โดนัทอีกแล้ววะอีกสักพักเขาโทรมาอย่างนะ ออกมารอข้างหน้านะคะ เขาจะไปรับไปกลับมาเลย
ภาษาละยู เบิดมือเบิดเป็น
ดีแต่ว่าบ่เบิ่งหนังเนาะถ้าเบิ่งแบบว่าพอดีกระเทินเพราะว่าเขาทันอยู่เด้เนาะเมื่อวานนี้เนาะ
แม่น
ทันอยู่ห้องสองอย่างนะ room สองเนาะ theater สองแซ่บนะโบ โบเรามากินต้มเด้อจ้ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ ไปหาซื้อใส่ก่อนดีกว่า ลาพี่น้องเหมือนถึงหนูลา เขาก็ยังกินต่อ
ลาเหมือนกันไผสิกินได้ปานเนาะ
กินข้าวเมาหลายเบิ่งนี่
กินข้าวเมาแล้วหลาย
น่ะ อืม
ไอ้หยัง
หน้าจนเรียวดิมันนุ่มไงยำแบบ
ค่อยหน้าเรียวเลยเนาะกินข้าวเมาหลายเพราะมันนุ่มละมุนข้าวเมา มดมดกับแมง
สำหรับ
มดแมง
<laughs> ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าใน TikTok หรอปะ
แอน
น่ะนั่น น้องมดกับน้องแมง นะคะ วันนี้ต้องลา ก่อนลาเจอ เพลงนี้มันร้องยังไงยาย
เพลงอย่างก้อน